ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ มาเลี้ยงงัวแต่ว่า ไล่ลงกินลูกเขาครับ เลี้ยงในน้ำน้ำท่วมหลาย น้ำแกงมาน้ำท่วมหลาย ก็เลยจัด เลยจัดลงนี่ หน้าที่เพิ่นเกี่ยวแล้วหน้าทำให้น้อยที่เพิ่นเกี่ยวแล้วครับน้ำท่วมครับ น้ำแกงมาท่วมน้ำฝนน้ำแกงแน่ มาท่วมก็เลยเป็นลูกเขาครับต่อเขามันเกิดลูกขึ้นมา งัวลุยเลยครับลงลุย จัดกันในน้ำเลย เดี๋ยวทวีซับหน่อยตัวเดียวท่านได้ลงน้ำมูเขานั้นลงเบิดแล้ว นะครับ น้ำเป็นสี่แหละครับนะกินบนบกเนี่ยในน้ำเนี่ยปานควายครับนะงัว น้ำกระท่วมสี่แหละครับ นี่ครับ นี่ ตอนแรงๆก็ นี่พอได้กินอยุดล้านนี่แต่ว่า หน้านี่ก็ต้องทำใจครับนี่บ่ได้มาโดนแล้วครับฝนแซ่ฝนตกน้ำแซ่ครับนี่ เดือดโน่นน้อยๆครับ โน่นที่เลี้ยงประจำหญ้าก็ขึ้นครับพอได้มาเลี้ยงเพราะว่าเป็นน้ำครับ แล้วมื้อนี้ก็เริ่มสิหมดวันไปแล้วครับเนาะ มาเลาะไป หาเลาะไป เรื่อยๆนะครับเนาะ จนสุดสิ้นสุดอีหลีก็ขังคอกครับมีส่ำนั้นครับ ลงแล้ว ทวีซับหน่อยครับ ต้องฝึกครับ กินในน้ำมาเป็นก็ต้องกินเป็นครับ ฝึกไว้ฝึกไว้ครับ เพราะว่าท่านมีน้ำไหลกินบ่ได้ก็ต้องกินจังซี่แหละครับตุ้ยกินเอา มาสองคอกครับวันนี้กับคอกแม่พันธุ์ครับ เลี้ยงงัวก็ต้อง จังซี่แหละครับเนาะตอนที่ขัง บ่จำเป็น บ่ขังครับเนาะเพราะว่าหาหญ้าหาฟาง ฟางก็เหลือหน่อยนำ ปีนี้บ่พอครับเดี๋ยว เกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็สิสะสมให้พ่อปีหน้าครับปีหน้าต้อง อัดให้พ่อครับอัดไปเท่าไหร่300ครับ300ก้อนบ่พอครับเนาะ ก็จะอัดอีกจัก แต่มีทุนก็สิอัดจักพันพุ่นล่ะครับเนาะอย่างบ่ได้พันพุ่นล่ะ โอ้หมดครับหมด ยืนในฟังบ่ค่อยได้ครับหมดหลายครับน้ำท่วมบ่ได้ก็มีแต่ขวยหมด นี่ครับ การเลี้ยงแบบลงทุนโดยแรงครับเนาะ บ่ได้ลงทุนโดย ขังคอกลงทุนโดยอาหารหลายปานใดครับลงทุนโดย เรี่ยวแรงมาเลี้ยงครับพามาเลี้ยงพาเพิ่นมาหากินตาม พื้นที่ว่างๆครับพื้นที่ทำเลว่าง วันใดเพิ่นบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ ไปได้ว่างๆเฮาก็พอได้เลี้ยงครับจั่งซี้ล่ะ หาเลี้ยงไปตามซอกๆ อยู่ฝั่ง ภาคเตยแหน่ภาคมูลแหน่อยู่นี่เขาเอิ้นภาคมูลเนาะข้ามมูลมาเอิ้นฟากมูลครับเนาะ ข้ามฝายข้ามเตยไปกับฟากเตยนะครับเนาะ เลี้ยงแหน่ยามแล้งก็ปล่อยทุ่งครับเนาะไล่ทุ่ง ยามเกี่ยวข้าวแล้วก็ใกล้แล้วครับ นี่ก็ ตุลาย่างเข้าตุลาแล้วครับสิเข้าแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ครับใกล้สิออกพรรษาแล้ว เขา บ่แม่นสิเข้าแล้วบ่ครับนะ มื้ออัดคลิปนี่ก็สิบ่แม่น30แล้วบ่ นะ ก็นี่แหละครับ เฮาก็ เลี้ยงไปจั่งซี้ครับ เนาะ ให้เพิ่นได้กินได้จั่งซี้ล่ะตามสภาพแวดล้อมครับที่มีครับเนาะ มีน้ำก็เลี้ยงในน้ำครับ เพิ่นสิปรับตัวไปเองครับเนาะ ส่วนบนบกก็มีแน่ครับ กินมื้อนั้นมื้อนี้สลับกันไปครับพื้นที่ก็จำกัดไปเรื่อยครับเนาะ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ เบิ่งบรรยากาศแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าสิ บ่มีบ่เลี้ยงพุ่นล่ะครับจั่งสิได้ เปลี่ยน เป็นเลี้ยงอยู่บ้านครับเนาะ จนกว่าเพิ่นสิไปบ่ได้พุ่นละ บ่อนเขาทำกินหมดพุ่นละ มื้อนี้เฮาก็พอๆกันส่ำนี้ครับเนาะทักทายสวัสดีกันทุกท่านนะครับเนาะ พอส่ำนี้ซะก่อน เรื่อยๆเบิ่งเรื่อยๆครับบรรยากาศวิถีชาวบ้าน ที่คนเลี้ยงงัวจั่งซี้ล่ะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ